ยังต่อเนื่องกันที่จังหวัดกระบี่ครับ ยังได้จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 แก่หมู่บ้านกองทุน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ครับ นายเกียรติศักดิ์นารีเลิศเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำจังหวัดกระบี่ ประจำปี 2567 ให้แก่กองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 8 กองทุน พร้อมมอบพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้กับผู้เข้ารับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกระบี่
ซึ่งประกอบด้วยบ้านหนองจิกหมู่ที่ 2 ตำบลเขาคราม อำเภอเมืองกระบี่ บ้านคลองหินหมู่ที่ 5 ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา บ้านแหลมสักหมู่ที่ 3 เทศบาลตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก บ้านลำทับหมู่ที่ 5 ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ และบ้านเสาขอไปค่ะบ้านสายใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลสินปูน อำเภอเขาพนม บ้านบางเท่าแม่หมู่ที่ 1 ตำบลเขาต่อ อำเภอปลายพระยา บ้านคลองยี่เรหมู่ที่ 13 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม และบ้านนาโป่งหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลองค่ะ
โดยมีนายชัยวุฒิครุฑมาศครับ พัฒนาการจังหวัดกระบี่ นายก้องภพหนูเอียด ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ที่ห้องประชุมสุดมงคลชั้น 2 เทศบาลเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ